กราบสำบายดีพี่น้องป้องปายเอออายสายยิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้อง FC นะครับเนาะทั้งผู้ใหม่และก็ผู้เก่า ขอบคุณขอมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดูยูเซอร์นะครับสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นนะครับ สำหรับองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด116 วัน 116 มื้อหานะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีได้พี่น้องเอ้ยมื้อดีมื้อโศกมื้อลาบเนาะผู้เลอใดตัวดีก็ บอกกันในเด้อพี่น้องเด้อ วันที่16เมษายนเนาะพี่น้องเนาะอันผู้ค้าหันลาบเนี่ยสงสัยสิได้ไปซื้อเอาอยู่คือว่าไปแล้ว <laughs> เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพลมากมายพี่น้องเอ้ยก็พาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์องุ่นของเราคือเก้านะครับเนาะวันละ1คลิปเพื่อสร้างแรงบันดาลใจว่าสันเถอะเนาะ องุ่น116วันนะครับเบ้ยคือละฮอด4เดือนเลยได้พี่น้องเอ้ยใกล้จะถึง120วันนั่นก็คือ4เดือนเหลืออีก4มื้อพี่น้องเหลืออีก4วันตอนนี้นะครับพี่น้องจะเห็นความแตกต่างนะฮะ นั่นก็คือลวด เส้นที่4นะครับเส้นที่4คือเส้นนี้พี่น้องเนี่ย ผมได้เอาขึ้นเลยได้พี่น้องเอ้ย ลวดเส้นที่4เอาขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อที่จะเตรียมรองรับ องุ่นนะยอดของเขานะครับจะเดินออกมาว่าสันเถาะเนาะ ก็ครบ4เดือนก็อีก4มื้อก็ครบ4เดือนนะพี่น้องส่วนว่าละเต็มค้างหรือมีเต็มค้างก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าก็เหลืออีก90มื้อ จังเราครบ7เดือนก็ยังหึงพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ย อีก90มื้อก็คือ3เดือนหั่นละ ยังหึงปิ้งแล้ว <laughs> อะไรจะดุยหึงปิ้งโหนานพอสมควรนะ <laughs> ในภาษาบ้านคอยเนาะพี่น้องเนาะ กะประมาณว่ายังอีเหิงนะครับเนาะ ที่จะครบกำหนด7เดือน กะพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับองุ่นวันต่อวันนะครับ เพื่อได้เห็นนะครับถึงความแตกต่างฝั่งกันนี้ก็เอาลวดขึ้นแล้วนะฮะพี่ๆเพื่อน เอาลวดขึ้นนะครับ ข้างละ4เส้นแล้วล่ะครบ4เนาะพี่น้องเนาะ กะสุดเลยล่ะคือว่าเนาะครับเนาะเพราะว่าไอ้ ความกว้างของลูกเลื่อนเฮาก็อยู่ที่3เมตรหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้อันเว้าในเลยว่าเอ็นในเลยว่าอันนั้นก็ละเฮ้ยมันหมุนอีปุ้ยอยู่ในนี่แหละ <laughs> โค้งไปโค้งมาอยู่นี่แหละ ครบ7 เดือนมื้อเลิกอะมันละเต็มมันละหกมันละเพลอซ้ำเลิกก็คือมันหมุนอาญะอยู่ในโรงเรือนอัน3 คูณ 9 เมตรนี่แหละพี่ๆเพื่อนเนาะ มีได้ว่ากันว่าไงก็เพราะว่าปกติแล้วองุ่นของเพิ่นเนาะ ของเพิ่นจะ5เนาะ5คูณ กว้างนะ กว้าง5 เมตรยาวของเพิ่นมันสิ อันกว้างของอีตาดุยได้ แต่ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือผมอยากจะทำทดลองทดสอบนะครับเป็นคอนเทนต์ ว่าองุ่น ในระยะนี้ สมมุติว่าพี่ๆเพื่อนๆนะครับมีพื้นที่น้อยๆเล็กๆแคบๆมี3 คูณ 3อย่างนี้สามารถจะปลูกองุ่นได้กี่ต้นประมาณนี้เนาะ ผมก็ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ้งนะครับเนาะนี่3ต้นกับ ในพื้นที่3 คูณ 3จะปลูกได้ประมาณ3ต้นแต่ว่าเราก็ต้องรอนั่นแหละ เฮาต้องท่าเบิ้งว่า ผลผลิตหรือว่า ผล มันจะออกมาเป็นอย่างไร นะครับมันก็ต้องรอได้เนาะพี่น้องเนาะเขาว่ามันออกมาเป็นไปตามเป้าหรือว่าเป็นไปตามแผนที่เฮาได้วางไว้ มันก็ละเป็นเพื่อที่สร้างแรงบันดาลใจให้พี่น้อง FC หลายๆคนนะครับคืออย่าปุ ผมคิดว่านะ อย่างน้อยๆปุ ในโรงเรือน3 คูณ 3 เมตรอย่างนี้เราก็สามารถที่จะ มีมาองุ่นปลอดสารพิษกินได้แบบสบายเจอนะแม่นบอกพี่น้อง ส่วนว่า มันละเป็นหรือมีเป็นมันละได้หรือไม่ได้ผมก็คิดว่าเนาะเพราะว่าเฮาก็เคยเห็นอยู่ในคลิปในเพื่อนเนาะองุ่นในกระถางเขาก็ยังปลูกได้นะฮะพี่ๆเพื่อน แม่นบอกพื้นที่ของเพียนแห้งเงาของเขายิ่งอยู่ในกระถางนะครับเขายังปลูกได้องุ่นแฟนซีองุ่นแฟนตาซีประมาณนี้เนาะ เขาก็ยังเอ็ดได้นะปลูกในกระถางก็ยังใหญ่ยังเจริญเติบโตได้มะได้เม็ดได้หน่วยเฮาได้ครบได้กินประสานเถาะเนาะเฮาก็เยอะมาลองเบิ้งนะว่าองุ่นระยะชิด ในพื้นที่นะครับในพื้นที่3 คูณ 9องุ่น10ต้นนะครับ มันละเป็นแนวเลอนะครับ <laughs> พี่น้องก็จอบทาเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็116วันเนาะ116มื้อแล้ว นะครับความสวยสดงดงามของยอดองุ่นหันกะมีได้เอเธอเฮาผิดหวังพี่น้องเลยกับ ยอดของเขาก็ยังพุ่งนะยอดยังพุ่งนะครับยังออกไปแล้วก็ผมก็ตัดไปแล้วบางส่วนนะครับ บางยอดผมก็ตัดเนาะพี่น้องแบบยอดนี้เนาะตัดเลยได้ แก๊บนะครับกรรไกรหนีบเลยนะครับตัวใดที่มันยาวเกินนะครับเนาะ มันยาวออกมาแล้ว เคยจะสุดแล้วว่าสันเถาะ ยอดของเขาจะสุดแล้วเราก็ตัดแก๊บตัดแก๊บไปเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าหลังจากหั่นนะครับหลังจากที่เราทำการพุ่นกิ่ง หรือว่าทำการสะสมอาหารแล้วเฮาพุ่นกิ่งเฮาก็ลบเข้ามานะครับ ลบเข้ามาตัด ประมาณเลิกกันแล้วแต่ว่าองุ่นกิ่งเฮาสีซ้ำเลิกหั่นนะ มันก็มีเทคนิคมีเพลอต่อไปภายหน้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตอนนี้เด้ ตอนนี้ก็ได้แต่อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชมหั้นแหละเนาะ เพราะว่ามันยังมีฮอดเวลาเด้ซะนะครับ นี่แหละ <laughs> สำคัญที่ผมเน้นย้ำตลอดก็คือเวลานั่นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ กว่าเราได้เห็นยอดองุ่นนะครับ กว่าจะเห็นเขาเจริญเติบโต นี่เห็นบ่พี่น้อง ยอดนี้ก็กุดกุ้มดุ่มนะ ยอดนี้ก็กุดกุ้มดุ่มนะฮะ ยอดนี้ก็กุดกุ้มดุ่ม ตัดหลายๆพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ ออกมายาวพอสมควรได้ 10 กว่าใบผู้ใด 10 กว่าใบผมก็ตัดเนาะ ตัวนี้ยังมีตัด ผมคิดว่าละเพิ่นลงมาแนบนี้ซะก่อน เหลือแล้ว เหลือน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะ ตัวนี้จะเป็น S48 นะฮะ S48 ตัวนี้ เฮ้อเพิ่นออกมาอีก เฮ้อเพิ่นมาพาดเสื้อลวดซะก่อน มัดใส่ลวด ตัวนี้ผมก็โน้มเข้าไปพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ โน้ม มีเทคนิคเพลอมากมายเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละคลิป แต่ละคลิปที่ผมเอ็ดลงไปนะ แค่อัปเดตยอดองุ่นให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชมแต่ซื่อได้ มีเทคนิคอะไรมากมายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในการเลี้ยงกิ่ง เลี้ยงยอดเนาะครับเนาะ ก็เทคนิคต่างๆ ผมก็เว้าไปจนหมดคำละเว้าเลยล่ะ ก็มีแต่สลายบายบกไปเรื่อยแล้วบาดทีนี้นะครับ เอ๊ะ เพิ่นจังคือหมดคำเว้าแท้ อีตาดุยโย่ <laughs> 116 วันแล้วนะครับ ที่ทำคลิปทุกวัน 116 มื้อเลยได้ ไม่ได้ธรรมดาได้ อันเว้าอยู่นี่นะ สลายบายบกอยู่กับองุ่นนี่นะ 116 วัน วันนี้นะครับ เล่าความเว้ามาสิเหลือกระดากระดอเนาะพี่น้อง เทคนิคเพลอกะเว้าปันพี่น้องฟังหมดทุกอย่างแล้วนะครับเนาะ การดูแลในตารางก็มีตารางเนาะครับเนาะ ก็เอ็ดไปตามตารางที่เฮาได้ขีดได้เขียนได้วาดไว้ ก็แค่นั้นนะครับ ส่วนว่ายอดของเขาเราออกมาสมบูรณ์ซ้ำเลยก็อยู่ที่เฮาดูแลตามตารางนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็มีเพลอละวะ ก็มีเท่านี้แหละเนาะพี่น้อง ผมก็ละลงคลิปให้พี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นคู่มื้อ คู่มื้อ มื้อละคลิป มื้อละคลิปเนาะครับเนาะ มีได้เอาหลาย มีได้เอายาวนะครับเนาะ คลิปก็ 8 นาทีจากนี้ไปเนาะ 8 นาทีกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่านเว้าไปแล้ว เว้าไปเว้ามาก็ 8 นาทีเลยได้พี่น้อง เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าขออนุญาตบาดคำเด้อ ขออนุญาตจบคลิปลงส่ำนี้นะครับเนาะ ก่อนจบขอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมีได้ ความไข้มีหื้อมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง หาเงินได้มันๆกันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้ากับมื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง มีได้เฮิงได้นานพุ่นเลยดอก ส่ำนี้ละ <laughs> เฮ้ย